หวัดดีจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกันอีกแล้ว คลิปนี้จ้าพามากินมาม่าเกาหลีปะทะเห็ดสี่สหายจ้ะนี่ก็มีเห็ดออริจีตัดเป็นท่อนคือเก่าจ้า เห็ดหูหนูจ้า แล้วก็เห็ดสิบอกอีหลีเด้อ ยอมรับเลยว่าเอิ้นเห็ดนี่บ่เคยถือเทื่อว่านี่มันคือเห็ดอีหยัง <laughs> ผู้ใดฮู้ก็บอกเนี่ยจ้ะแล้วก็นี่จ้ะ เห็ดเข็มทองคือเก่าจ้าพี่น้องสี่สหายขาดไม่ได้คือเห็ดหูหนูอย่าลืมนะจ้าขาดไม่ได้คือเห็ดหูหนูเรากินเอาประโยชน์นะคะกินอาหารเป็นยาแล้วก็จะมีคือเก่าจ้าผักลวกมากินจ้าแล้วก็จะมี บักกะเจี๊ยบ บักมะระขี้นกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าเบิ่งนะอู้ สิเบิดบ่มื้อนี้ เบิ่งนะเห็นเขาเจ้ากินก็อยากกินจ้าอันมาม่าเกาหลี บ่เคยกินลองซื้อบ่ป๊าดพี่น้องห่อละ40 บาทอันนี้ข้าวคาบบ่เป็นคาบหนึ่งมื้อหนึ่งเด้อจ้ะนี่งบประมาณข้าวหนึ่งวันคืออยู่ที่นี่จ้ะเว้ยเบิ่งซิเบิ่งเด้อ ก็แซ่บอยู่จ้ะเส้นเหนียวดีเนาะ รสชาติจัดจ้านได้ใจจ้ะ มา สะใส่เห็ดละบาดนี้ ต้องเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นเห็ดป่ะจ้ะ เข้ากันดีจ้ะ กินก็เห็ดกระแซ่บอุ้ยน้ำลายกระเด็นขอโทษจ้ะบ่เป็นหยังนั่งกินผู้เดียว <laughs> โอ้โห โอเคเลย แซ่บจ้ะแซ่บ สิใส่มือจักจังใดอยู่ มันอันนี้หลายมันแดงหลาย มันจะไม่เข้ากันเข้ากัน <laughs> คิดว่า ผักนี่กินได้ก็สุอย่างด้วยจ้าพี่น้องจ๋า บ่จำเป็นว่ากับป่นกับแจ่ว อันนี้ลูกชิ้นปลาจ้ะ อันนี้แม่นอัน ลูกชิ้นกับ เห็ดที่เหลือจากไอ้นี่ลูกแน่เห็ดอันสุกี้ให้เพิ่นกินเห็ดสุกี้เห็ดกับลูกชิ้นปลาให้เพิ่นกิน เพิ่นกินบ่เบิดแม่ก็เลยเอามากินต่อ <laughs> กินกับเห็ดก็แซ่บเลยจ้ะบ่แม่นว่าแยกมาม่าแยกเห็ดเราสิกินนำกันบ่ได้เลยจ้ะ แซ่บคือกันกับกินกับผักเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บกินกับผักก็แซ่บเพราะหยังเพราะว่า มาม่าเพิ่นรสจัดจ้ะ เค็มนิดๆบ่ฮู้เด้อว่าผู้อื่นกินเป็นจั่งใดแต่ว่าหน่อยอ่ะเป็นคนกิน บ่กินเค็มแต่ว่ากินเผ็ดจ้ะเผ็ดก็พอประมาณจ้ะ บาดนี้ก็เลยกินกับผักได้แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บดี มื้อหนึ่งเด้นี่งบประมาณนึง มาม่าเกาหลีห่อละ40กล่องห่อ80แพ็คนึงก็ ห่อละ40 บาทแบ่งมาครึ่งหนึ่งก็20 บาท นี่ถุงละ10 บาท สองอย่างหนึ่ง ถุงละ10เป็น20แต่ว่าเอามาอย่างละครึ่งคือกันจ้ะอันนี้ก็20 บาทส่วนเห็ดก็ถุงละ40 บาท ถุงละ40 บาทก็แบ่งมาบ่พอครึ่งเอามาประมาณขีดหนึ่ง จ้ะเห็ดรวมทั้งเบิดอีกประมาณ30 บาทจ้ะนี่แหละงบประมาณในนี้ เบิดแล้วมื้อนี้ ซื้อหยังกินบ่ได้แล้วจ้า ในเท่านี้แล้วจ้าแต่ละมื้อต้องมีงบเนาะจ้าเนาะบ่แม่นว่าจกใส่จกใส่ บ่ได้เด้จ้าโอ๊ยติดมือ <laughs> เสียดาย อืม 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 แซ่บแป๊ะตาย แซ่บอีหลีจ้ะ ไม่หนาเนาะเขาจะพากันกินแพ้มันได้ก็กิน นั่นแล้วมันแซ่บมันคือ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าแซ่บแป๊ะตายแซ่บอีหลี ปากกว้างๆยัดเข้าไปพี่น้องเพิ่นให้มาแล้วใส่ให้เป็นประโยชน์ อย่าให้เพิ่นว่าให้ไปแล้วก็บ่ใส่ ใส่เต็มที่จ้ะ เจ็ดในจักหน่อยย่านเพิ่นขี้เดียด สิบอกว่า ผู้ที่สร้างเฮามานะ ผู้ที่ส่งเฮามาเกิดนะ เก่งขนาดเก่งที่สุดจ้ะ เพิ่นสิฮู้เลยว่า ให้ผู้นี้มาแบบนี้ จั่งใดก็ได้ใช้ เพิ่นฮู้เลยว่า ชีวิตต่อไป ผู้นี้สิเป็นจั่งใด ผู้นี้สิเป็นจั่งใด ที่สุด ที่สุดของที่สุดจากคนที่สร้างหมู่เฮามา ครับ เหงื่อแตก เหงื่อแตก กินไปเบิร์นไปจ้ะ กินไปเบิร์นไป เป็นคนเหื่อหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นคนเหื่อหลาย แล้วเหื่อเป็นแบบเหงื่อเม็ดข้าวโพดไหมจ้ะ จากว่ามันสิพุดๆๆๆ ออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ด เปิดพัดลมอยู่เด้จ้ะ บ่แม่นบ่เปิด แต่ว่าก็ฮ้อน เป็นคนแบบคันขยับโตอีหยังแน่ก็ฮ้อน เหงื่อสัดออกโลด กินไปก็นั่งเบิ่งแดดไปคือเก่าหั่นจ้ะ ช่วงนี้แดดแฮง บ้านเฮาโชคดีแดด แดดซอยฆ่าเชื้อโรค แดดมา มีฮ่มลี้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนหลายก็อยู่ในเฮือน ผู้เฮ็ดนาก็เข้าฮ่มไม้เอาจ้า นั่นนะพี่น้องจ๋า มาม่าสองห่อ อู้ยเบิดแอแซะ ดูเลยพี่น้อง แซ่บแป๋ตาย มันค่ะ เบิดเลยมาม่ายังแต่เห็ด เห็ดกะ เบิ่งว่าสิได้เฮ็ดหยังจ้าย่านได้ผัด ให้ลูกกินตอนแลง ลูกกินง่ายอ่ะ แม่กินหยังกินนำได้เบิดบ่ต้องแยกว่าอันนี้ของแม่อันนี้ของ ลูกเพิ่นกินได้เบิดเพียงแต่ว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดหลายแค่นั้นจ้ะเพราะลูกสาวน้อยกินเผ็ดหลายบ่ได้ น้องอุ่นรัก กินเผ็ดหลายบ่ได้จ้ะกินนิดเดียวเผ็ดนิดเดียว หรือไม่เผ็ดเลยแล้วแต่อารมณ์เพิ่น แต่ว่าคันอ้ายพี่แทนคุณสิกินเผ็ดแน่สองคนจ้ะอ้ายแทนคุณกับน้องอุ่นรัก <laughs> ซื้อแบบไทยๆ นี่จ้ะ เบิดแล้ว ยังแต่เห็ดเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ่มค่ะ ไป แม่งแหวน เบิ่ง เหงื่อจ้ะสิเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้เหรอจ้ะ เหงื่อไหลแบบเป็นเม็ดข้าวโพด เวลาเฮ็ดงานนี่ ช่างแต่งหน้านี่ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เลยเด้ คันแดดจั่งซี้นี่จ้ะ อื้อหือ เหงื่อ เพราะว่าบางหม่องก็บ่มีแอร์ให้เฮาเนาะจ้ะ เฮาก็อยู่เป็นห้องปกติ คันขยับหลายก็สิเหงื่อแตก เหงื่อแตก กินเผ็ด กินร้อนจั่งซี้ก็สิเหงื่อออกจ้ะ แล้วเป็นเม็ดข้าวโพดไหลแบบเนี้ยจ้ะ โอ้ย คักจ้ะพี่น้อง <laughs> ช่วงเก็บโตอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กินอีหยังกะเบิ่งดีๆ เด้อจ้ะ กินสิ่งที่มันมีประโยชน์เนาะ กินให้มันเสริมภูมิเฮา เสริมภูมิ คือคนทุกคนมีภูมิต้านทานอยู่แล้ว แต่ว่าเฮากินเสริมเข้าไป เพิ่นแข็งแรงให้อายุหลาย ภูมิก็น้อยลงจั่งซี้แหมจ้ะ คืออายุหลายแล้ว คือจักหน่อยนี่กะอายุหลายแล้ว <laughs> ภูมิก็สิต่ำลง รู้สึกเจ้าของว่า ฮู้เลยว่าภูมิต่ำลง คนทุกคนต้องฮู้เจ้าของ ต้องสังเกตเจ้าของ ต้องสังเกต ขอใช้คำว่าต้องสังเกตเด้อจ้ะ เฮาต้องสังเกตเจ้าของ ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ มื้อนี้เป็นจั่งใด มื้อต่อๆ ไปเป็นจั่งใด แต่ก่อนเฮาเป็นจั่งใด ตอนนี้เฮาเป็นจั่งใด ต้องเปรียบเทียบกันแบบนี้จ้ะ คันเพราะความรู้สึกเฮา หมายถึงแต่ก่อนเฮาอาจสิ 100% ตอนนี้ขยับลงมาอาจสิ 99 นี่คือเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่บ่คือเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาต้องกิน คือเสริมให้ได้มากที่สุด คือให้ได้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็หากินของที่มีประโยชน์เนาะจ้ะ สิ่งใดบ่มีประโยชน์อย่าสะไปกินมัน เพราะเฮาอายุหลายแล้ว ทุกคนน่ะ กว่าสิมาถึงอายุป่านนี้ ผ่านมาเบิดซุแนว แนวใดก็ได้กินเบิดแล้วจ้ะ ฮู้เบิดแล้วว่าแนวใดดีหรือว่าบ่ดี <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ดูแลเจ้าของ ช่วงนี้โควิดก็ยังบ่หวิดคือเก่าจ้ะ ดูแลเจ้าของ ต่างคนต่างซอยกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อตัวเราเองด้วย เพื่อสังคมด้วยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อทุกคนซอยกัน ซอยกันหยุด ซอยกันดูแลเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องหาย เฮาต้องรอดไปได้ พ้นไปได้ สำหรับคนที่เป็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้จ้ะ ตราบใดที่สุขภาพจิตเฮาแข็งแรง ร่างกายเฮาแข็งแรง มันอยู่นำเฮาบ่ได้จ้ะ มันต้องออกไปเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นถึงติดก็บ่ต้องย้านจ้ะ จั่งใดก็หายได้เนาะจ้ะ ดูแลเจ้าของให้แข็งแรง สำหรับคนที่บ่ติดเฮาก็อยู่บ้าน เฮาก็ป้องกันเจ้าของเนาะจ้ะ คันจำเป็นต้องออกจากบ้านก็ป้องกันเจ้าของให้ดี แล้วฟ้าวไปฟ้าวมาเนาะจ้ะ ฟ้าวไปฟ้าวกลับเฮือนเนาะจ้ะเนาะ คันจำเป็นต้องออกก็ต้องฟ้าวไปฟ้าวกลับจ้ะ พอกลับเฮือน เสื้อผ้าที่ใส่ไปก็ถอดไว้ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ คือใส่ข้างในไว้ เซฟไว้ ใส่เสื้อปากกะแลงบ้านเฮาน่ะ ใส่เสื้อปากกะแลงบ้านเฮา ใส่กางเกงขาสั้นไว้ได้ข้างในก็ได้จ้ะ ใส่ทับกันไว้ ขากลับมาก็ถอดออกไว้ข้างนอก ตากแดดไว้ข้างนอกจ้ะ ขึ้นบ้านอาบน้ำสระผมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จั่งค่อยมานั่งอยู่นำลูกนำหลาน จั่งมาร่วมกันจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่าใกล้กันเนาะจ้ะเนาะ ซอยกันป้องกันจ้ะ แนวใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด บ่ต้องถ่าผู้ใดมาซอยเฮาจ้ะ เฮาต้องซอยตัวเอง พอ 10 บ้านซอยกัน 20 บ้านซอยกัน ทั่วประเทศช่วยกัน ทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นเองเนาะจ้ะเนาะ โอเคเด้อจ้าเด้อ เทปนี้ลากันไปแค่นี้ค่ะ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าสิพากินอีหยัง หรือสิพาไปไสบ่ แต่ไปไสบ่ได้ดอกช่วงนี้ เต็มที่ก็อยู่ในเฮือนนี่ล่ะ <laughs> โอเคเด้อจ้า ดูแลเจ้าของเด้อจ้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขคนจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย